ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น ในระหว่างการสร้างบารมี เป็นเครื่องวัดกำลังใจ และความมุ่งมั่นของเรา บางปัญหาก็แก้ไขได้ทันที บางปัญหาก็ต้องรอคอยการแก้ไข เพราะปัญหาทุกๆปัญหา มีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม ถ้าใช้ปัญญาปัญหาก็จะหมดไป ถ้าใจสงบก็จะพบทางออก และช่องทางแห่งความสำเร็จ เพราะใจที่สงบย่อมเกิดปัญญาแจ่มใส เป็นปัญญาความรอบรู้อันบริสุทธิ์ ที่จะทำให้ตัวเราและชาวโลก หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไปสู่อายตนะนิพพาน การหมั่นฝึกฝนใจ ให้สงบหยุดนิ่งอยู่ภายใน ทำให้เราเกิดปัญญาที่จะพิชิตปัญหา เราจะเข้าใจทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น และรู้วิธีแก้ไข รวมถึงรู้ต้นแหล่งที่มาของปัญหา พร้อมกับรู้วิธีกำจัดปัญหาให้หมดไป ดังนั้น การเจริญภาวนา จึงเป็นกรณียกิจที่สำคัญ ที่เราจะขาดไม่ได้นะจ๊ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายชาดก ความว่า นักปราชญ์ย่อมแนะนำสิ่งที่ควรแนะนำ ย่อมไม่ชักชวนในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ การแนะนำดีและเป็นความดีของนักปราชญ์ นักปราชญ์นั้นเมื่อผู้อื่นกล่าวไม่ชอบก็ไม่โกรธ ย่อมรู้จักวินัย การคบหาสมาคมกับนักปราชญ์เป็นความดี มนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ จะมีบ้างกับผู้ที่ได้สั่งสมบุญบารมี มาอย่างดีแล้ว ถึงจะรู้หลักในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง แต่คนส่วนมากมักไม่รู้จักหลักในการดำเนินชีวิต ไม่รู้ว่าสิ่งไหนควร สิ่งไหนไม่ควร สิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด เมื่อไม่ได้ศึกษาหาความรู้ และขาดการคบหากับบัณฑิตนักปราชญ์ ชีวิตจึงหลงทาง ทำให้คิดผิด พูดผิด และก็ทำผิดตามมา ชีวิตจึงดำเนินผิดพลาด เมื่อขาดปัญญาในการดำเนินชีวิต ปัญหาก็ตามมา ดังเรื่องของพราหมณ์คนหนึ่ง ซึ่งเราจะได้มารับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ครั้งพุทธกาล มีพราหมณ์คนหนึ่ง เป็นชาวเมืองราชคฤห์ มีฐานะร่ำรวย มีโภคทรัพย์มาก แต่พราหมณ์คนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย และก็เป็นคนเชื่อเรื่องโชคลาง วันหนึ่งขณะที่พราหมณ์จะไปอาบน้ำ ได้สั่งคนรับใช้ ไปเอาผ้าสาดกสองผืน ในหีบที่ตนเก็บเอาไว้ พอคนใช้ไปเปิดหีบ เห็นผ้าสาดกถูกหนูกัด จึงรีบบอกให้พราหมณ์ทราบ พราหมณ์มาฟังแล้วก็ตกใจมาก คิดเลยเถิดไปถึงว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นที่บ้านเป็นแน่ เพราะผ้านี้เป็นอัปมงคล เป็นเช่นกับตัวกาลกินีที่อยู่ภายในบ้าน และผ้านี้จะมอบให้กับบุตรธิดา หรือทาสกรรมกร นำไปใช้ต่อไม่ได้อย่างเด็ดขาด เดี๋ยวจะเกิดหายนะขึ้น ทางที่ดีจะต้องรีบนำไปทิ้งที่ป่าช้าเป็นการด่วน พราหมณ์คิดแล้ว ก็รีบเรียกบุตรชายเข้ามาหา แล้วก็อธิบายว่า ผ้านี้เป็นอัปมงคล พ่อนำไปต้องการให้คนอื่น ให้นำไปทิ้ง เพราะไม่ไว้ใจ ลูกจึงนำผ้าสาดกนี้ไปทิ้งที่ป่าช้า เวลาลูกเอาไป อย่าใช้มือจับผ้านะ ให้ไม้เกี่ยวไป พอถึงเสร็จก็รีบอาบน้ำล้างมือให้เรียบร้อย แล้วค่อยกลับเข้ามาภายในบ้าน วันนั้นในเวลาใกล้รุ่ง พระบรมศาสดา ทรงตรวจดูเหล่าเวไนยสัตว์ ที่พระองค์จะเสด็จไปโปรด ก็ทรงเห็นพราหมณ์สองพ่อลูก มีบุญบารมี เพียงพอที่จะบรรลุโสดาปัตติผล พระองค์จึงเสด็จไปประทับ ยืนรออยู่ที่ประตูทางเข้าป่าช้า ทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสี เมื่อบุตรของพราหมณ์มาถึง ก็ตรัสถามว่า มานพ เธอมาทำอะไรที่นี่ บุตรของพราหมณ์ทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์นำผ้าสาดกสองผืน ที่ถูกหนูกัดมาทิ้งพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นก็จงทิ้งเถอะ หลังจากพราหมณ์ทิ้งผ้าแล้ว พระบรมศาสดาได้ตรัสว่า ว่าเธอทิ้งผ้าแล้ว ผ้าสาดกก็สมควรแก่ตถาคต แล้วพระองค์จึงทรงหยิบผ้าสาดกนั้น ขึ้นมาต่อหน้าบุตรของพราหมณ์ ทั้งทั้งที่พราหมณ์นุ่งกราบทูลห้ามว่า ผ้านี้เป็นผ้าอัปมงคล ขอพระองค์อย่าทรงจับเลยพระเจ้าค่ะ แต่พระบรมศาสดาก็ทรงถือผ้าสาดก เสด็จกลับวัดพระเวรุวัน เมื่อหาพระองค์ไม่ได้ จึงรีบกลับบ้านไปบอกพ่อทันที พราหมณ์คิดว่า แต่พระสมณะโคดมใช้สอยผ้านั้น ต้องถึงความย่อยยับ แม้พระวิหารก็จะพังพินาศหมดสิ้น แล้วครอบครัวของเราก็จะหนีไม่พ้น ที่จะต้องถูกชาวบ้านชาวเมืองติเตียนเอา ทั้งที่ดีเราจะต้องรีบนำผ้าสาดก ที่ปราศจากมลทิน ไปถวายเปลี่ยนแทนผ้าสาดกสองผืนนั้น คิดแล้วก็ไม่รอช้า สองพ่อลูกรีบไปที่วัดพระเวรุวัน เข้าไปถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วยืนอยู่ณที่อันเหมาะสม จากนั้นยังกราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระองค์ทรงหยิบผ้าสาดกที่ป่าช้า มาจริงหรือพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสตอบว่า เราหยิบมาจริง พราหมณ์ยังกราบทูลว่า ผ้าสองผืนนั้น เป็นผ้าอัปมงคล พระองค์อย่าใช้ผ้านั้นเลย ถ้าใช้ไปพระองค์จะต้องถึงความย่อยยับเป็นแน่ แม้แต่พระวิหารทั้งหมดนี้ ก็จะถึงความพินาศ ย่อยยับตามไปด้วย ขอพระองค์โปรดทรงรับผ้าสาดกผืนใหม่ ที่ข้าพระองค์เตรียมมาถวายเถิดพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดา จึงตรัสกับพราหมณ์ว่า พวกเราได้ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผ้าเก่าๆที่ใครทิ้งแล้ว หรือตกอยู่ที่ป่าช้าผีดิบ ที่ท้องถนน ที่กองหยากเยื่อ ที่ท่าอาบน้ำ ที่ถนนหนทาง ผ้าเหล่านี้สมควรกับพวกเราทั้งนั้น แต่ถ้าท่านมีความเข้าใจผิด มีความเชื่อที่ยังไม่ถูกต้องอย่างนี้ ไม่เฉพาะในชาตินี้เท่านั้น แม้ชาติที่ผ่านมา ก็มีความเชื่ออย่างนี้มาก่อน แล้วพระองค์ยังทรงนำเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้ามคธราช ครองราชสมบัติโดยธรรม อยู่ที่กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ครั้นเจริญวัยแล้วก็บวชเป็นฤาษี อยู่ที่ป่าหิมพานต์ ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่งสำเร็จอภิญญาสมาบัติ วันหนึ่งได้ออกจากป่าหิมพานต์ มาอยู่ที่พระราชอุทยานในกรุงราชคฤห์ วันที่สองก็ได้ออกบิณฑบาต ตามท้องถนนในพระนคร พระราชาทอดพระเนตรเห็น จึงรับสั่งให้คนไปนิมนต์เข้ามานั่งที่ปราสาท ทรงอาราธนาพระโพธิสัตว์ ให้พักอาศัยอยู่ที่อุทยานตลอดไป เมื่อพระโพธิสัตว์ฉันอาหารเสร็จแล้ว ได้กลับไปพักที่อุทยานตามเดิม ในกรุงราชคฤห์นี้ มีพราหมณ์อยู่คนหนึ่งชื่อว่า ทุสลักขณะ พราหมณ์คนนี้ เป็นคนมีความรู้เกี่ยวกับลักษณะของผ้าเป็นอย่างดี และได้เก็บผ้าสาดกสองผืนเอาไว้ในหีบ แต่ถูกหนูกัด จึงได้ให้ลูกชายนำไปทิ้งที่ป่าช้า พระบริษัทซึ่งได้ไปหาผ้าอยู่ก่อนแล้ว เมื่อเห็นมานพ นำผ้าสาดกมาทิ้ง จึงเดินไปหยิบขึ้นมา มานพเห็นแล้วก็กลับไปบอกพ่อ พราหมณ์จึงรีบเดินทางไปที่อุทยาน กล่าวห้ามพระโพธิสัตว์ว่า อย่าใช้ผ้าสาดก สองผืนที่หนูกัดแล้วเลย เพราะกลัวว่าหายนะจะเกิดขึ้น พระโพธิสัตว์จึงแสดงธรรมให้กับพราหมณ์ฟังว่า ผ้าเก่าๆที่เขาทิ้งไว้ที่ป่าช้า สมควรกับพวกเรา พวกเราไม่ใช่พวกที่เชื่อเรื่องโชคลาง หรือถือมงคลตื่นข่าว การถือมงคลตื่นข่าว พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่สรรเสริญเลย บัณฑิตที่แท้จริง เขาไม่ถือมงคลตื่นข่าวหรอกพราหมณ์ พราหมณ์ฟังแล้วก็เข้าใจ และยอมเลิกถือความเชื่อเก่าๆ ที่ตนได้รับมาจากบรรพบุรุษ เมื่อพระบรมศาสดาตรัสเล่าเรื่องในอดีตชาติจบ จึงแสดงพระธรรมเทศนาว่า ผู้ใดที่ไม่ถือมงคลตื่นข่าว ไม่ถืออุกกาบาต ไม่ถือความฝัน ไม่ถือลักษณะดีหรือชั่ว ผู้นั้นชื่อว่าล่วงพ้นโทษแห่งการถือมงคลตื่นข่าว ครอบงำกิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพ อันเป็นประดุจคูกั้นน้ำ ย่อมไม่กลับมาเกิดอีก พราหมณ์สองพ่อลูกฟังธรรมแล้ว ก็มีดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เราจะเห็นได้ว่า คนเราน่ะถ้าเชื่อถือผิดๆโดยขาดปัญญาแล้วจะทำให้เกิดความสูญเสียในสิ่งที่ไม่ควรเสีย มิหนำซ้ำ ยังจะทำให้ชีวิต ดำเนินไปในทิศทางที่ผิดพลาดอีกด้วย เพราะมีความเห็นผิดเป็นพื้นฐาน วินิจฉัยจึงผิดพลาด ทำให้ชีวิตดำรงอยู่ด้วยความมืดมน ดังนั้น เราจึงควรที่จะศึกษา เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ควรคบหาบัณฑิตนักปราชญ์ เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตได้ อย่างถูกต้องกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในปัจจุบันชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ